สำหรับเพื่อนครูและนักเรียนที่ต้องการจะชมแบบต่อเนื่องนะครับ ท่านสามารถไปที่ช่อง YouTube แล้วพิมพ์คำว่า ครูสอนเพียรเสนาะดนตรีไทย จากนั้น ไปเลือก playlist นะครับ แล้วก็ เลือกชั้นเรียนที่จะเรียนได้เลยครับ แผนการสอนที่สอดคล้องกับวิดีโอหรือคลิปนี้ก็คือสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือของพวนั่นเองนะครับ สวัสดีเพื่อนครูและสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนนะครับ เครื่องดนตรีที่ครูได้บรรเลงหรือเป่าตั้งแต่แรกนั้นก็คือเครื่องดนตรีชื่อว่าแคนนะครับ ส่วนภาพด้านหลังนะครับก็จะเป็นประเพณีการแห่บั้งไฟ ประเพณีดังกล่าวนะครับก็จะ อยู่ในแถบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั่นเองนะครับ แล้วก็นิยม แห่บุญบั้งไฟหรือการแห่บั้งไฟเนี่ย ที่จังหวัดยโสธรนะครับ การแห่บั้งไฟนั้นมีดนตรีประกอบด้วยเพื่อให้เกิดความสนุกสนานคลึกครื้นยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนประเพณีท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั้นมีดังนี้ มาดูงานประเพณีอันดับแรกก็คืองานประเพณีแห่เทียน ซึ่งไซต์ กูเกิล ดอท คอม เขาอธิบายไว้นะครับ ครูก็จะยกตัวอย่าง ใจความสำคัญมาให้นักเรียนได้รู้กันนะครับ งานประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นประเพณีทางพุทธศาสนาของชาวอุบลราชธานี โดยได้กำหนดจัดงานขึ้นในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด และแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด หรือวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา จัดให้มีขึ้นทุกปี เริ่มแรกตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าร้ ยี่สิบ จัดงานสัปดาห์ประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่และมโหฬาร บริเวณทุ่งศรีเมืองและศาลาจตุรมุข มีการประกวดสองประเภทคือประเภทติดพิมพ์และประเภทแกะสลัก ในส่วนของ มิวเซียมไทยแลนด์ ดอท คอม ได้อธิบายไว้ดังนี้ นะครับ แต่พุทธกาล วัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา ก่อนสมัยของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ เป็นผู้สำเร็จราชการเมืองอุบลในสมัยนั้นในการทำเทียนพรรษาชาวบ้านจะฟั่นเทียนพันรอบศีรษะนำไปถวายพระ พร้อมทั้ง หาน้ำมันเครื่องไทยทานและผ้าอาบน้ำฝนเพื่อจุดบูชาจำพรรษา ในสมัยกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ได้มีการจัดขบวนแห่บั้งไฟขึ้นที่วัดกลาง โดยมีชาวบ้านเข้าร่วมแห่เป็นจำนวนมาก ได้มีการทำร้ายร่างกายกัน จนถึงแก่ความตาย เมื่อทราบถึงเสด็จในกรม จึงขอให้เลิกการแห่บั้งไฟตั้งแต่บัดนั้นโดยให้เปลี่ยนมาเป็นการแห่เทียนแทน การแห่เทียนแต่เดิมไม่ได้ใหญ่โตเช่นปัจจุบันเพียงนำเทียนมาติดกับลำไม้ไผ่ หากระดาษจังโก้หรือกระดาษสีเงินสีทองตัดเป็นลายฟันปลาติดปิดรอยต่อ เสร็จแล้วนำต้นเทียนไปมัดติดกับปี๊บ น้ำมันก๊าซ ฐานทำสูงขึ้นเป็นชั้นๆติดกระดาษเสร็จแล้วมีการแห่นำไปถวายวัดซึ่งพาหนะในสมัยนั้นนะ นิยมใช้เกวียนหรือล้อเลื่อนที่ใช้วัวหรือคนลากจูง การจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีมีการจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีได้เชิญองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรืออสทในขณะนั้นมาสังเกตการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้งานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นงานประเพณีระดับชาติโดยเฉพาะในปีท่องเที่ยวไทย Amazing Thailand ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง งานประเพณีแห่เทียนพรรษา เป็นหนึ่งในงานประเพณีที่ถูกโปรโมทเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับชาวต่างชาติ งานประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นงานประเพณีที่รวมความผูกพันของชุมชนท้องถิ่นโดยเริ่ม ตั้งแต่ชาวบ้านร่วมกันบริจาคเทียนเอามาหลอมหล่อเป็นเทียนเล่มใหญ่เล่มเดียวกัน ต่อไปมาดูประเพณีผูกเสี่ยวกันบ้างนะครับ ประเพณีผูกเสี่ยวเป็นประเพณีสำคัญที่จัดขึ้นพร้อมกับงานเทศกาลไหม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนในท้องถิ่นและคนในชาติมีความรักใคร่กลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีและช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คำว่าเสี่ยวเป็นภาษาอีสานแปลว่ามิตรแท้เพื่อนแท้เพื่อนตาย มีความผูกพันซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน อุปกรณ์ที่สำคัญมีพานบายสีอาจเป็นบายสีสามชั้นห้าชั้นหรือเจ็ดชั้น เครื่องประกอบอีกหลายอย่างคือสุราหนึ่งขวด ไข่ไก่ต้มหนึ่งฟอง ข้าวต้มมัดสี่ห่อ กล้วยสุกสี่ผล ข้าวเหนียวนึ่งหนึ่งปั้น ใบพืชที่เป็นมงคลเช่นใบคูณใบเงินใบทองใบยอดอกรักและที่ขาดไม่ได้คือฝ้ายผูกแขนกล่าวถึงงานบายสีสู่ขวัญเนื่องในโอกาสต่างๆเช่นงานมงคลสมรสมีบุตรใหม่ขึ้นบ้านใหม่การเลื่อนยศการผูกเสี่ยวการบวชนาค แล้วกล่าวคำอัญเชิญขวัญตามโอกาส จบแล้วหมอพราหมณ์จะนำด้ายมงคลผูกข้อมือของคู่ขวัญพร้อมทั้งให้ศีลให้พรเป็นอันเสร็จพิธี ต่อไปมาชมประเพณีที่สนุกสนานกันอีกประเพณีหนึ่งนั่นก็คือประเพณีผีตาโขน ผีตาโขนจัดขึ้นในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย มักจัด มากกว่าสามวันในบางช่วงระหว่างเดือนมีนาคมและกรกฎาคมโดยจัดขึ้นในวันที่ได้รับเลือกให้จัดขึ้นในแต่ละปีผีตาโขนนั้นเดิมมีชื่อเรียกว่าผีตามคนอิทธิพลมาจากมหาเวสสันดรชาดกกล่าวถึงพระเวสสันดรและพระนางมัทรีจะเดินทางออกจากป่ากลับสู่เมืองหลวงบรรดาสัตว์ป่ารวมถึงภูตผีที่อาศัยอยู่ในป่านั้นได้ออกมาส่งเสด็จด้วยอาลัย วันแรกของการจัดงานก็คือ เทศกาลผีตาโขนเรียกวันนี้ว่าวันรวมหรือวันโฮม โดยจะมีพิธีเบิกพระอุปคุต วันที่สองของเทศกาลจะมีพิธีจุดบั้งไฟบูชา ส่วนวันที่สามและวันสุดท้ายจะมีการให้ชาวบ้าน ฟังเทศน์สำหรับคนที่เล่นหรือมีการแต่งตัวเป็นผีตาโขนใหญ่ ต้องถอดเครื่องแต่งกายผีตาโขนใหญ่ออกให้หมดและนำไปทิ้งในแม่น้ำหมัน ห้ามนำเข้าบ้านเป็นการทิ้งความทุกข์ยากและสิ่งเลวร้ายไป ไปชมประเพณีที่สวยงามอีกประเพณีหนึ่งนะครับ จากจังหวัดนครพนมนั่นก็คืองานประเพณีไหลเรือไฟข้อมูลจากกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม ท่านได้กล่าวว่าประเพณีการไหลเรือไฟ บางทีเรียกว่าล่องเรือไฟ ลอยเรือไฟหรือปล่อยเรือไฟ นิยมปฏิบัติกันในเทศกาลออกพรรษา ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด หรือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่ง ในด้านความเชื่อเกี่ยวกับการบูชารอยพระพุทธบาทการสักการะท้าวพกาพรหมการบวงสรวงพระธาตุจุฬามณีบนสวรรค์ การขอฝน การเอาไฟเผาความทุกข์ การขอขมาและรำลึกถึงพระคุณของพระแม่คงคา ต่อไปมาดูประเพณีบั้งไฟกันบ้างนะครับ บุญบั้งไฟเป็นประเพณีหนึ่งของภาคอีสานในประเทศไทยตลอดจนประเทศลาว โดยมีที่มาจากนิทานพื้นบ้านเรื่องพญาขันคากหรือพญาคังคก เรื่องผาแดงนางไอ่ ชาวบ้านได้จัดงานบุญบั้งไฟขึ้นเพื่อเป็นการบูชาพญาแถน มีความเชื่อว่าพระยาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล และมีความชื่นชอบไฟเป็นอย่างมาก ทั้งนี้การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธรได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นที่รู้จักแก่ชาวไทยและต่างประเทศนับตั้งแต่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร จะจัดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์สัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคมทุกปี อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจคืองานบุญบั้งไฟตะไลล้าน บ้านกุดว่า ตำบลกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นต้นแบบตะไลแห่งแรกของไทย เทศกาลจุดตะไลนี้จะจัดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์ สัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมของทุกปี จากข้อมูลในปัจจุบันแหล่งที่มีช่างในการจัดทำบั้งไฟเอ ตกแต่งสวยงามมากที่สุดก็คือจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อไปมาดูบทบาทของดนตรีกันบ้างนะครับ บทบาทของดนตรีก็คือสร้างความสนุกสนานคึกคักให้กับงาน เครื่องดนตรีก็มีพิณ แคน โปงลาง แล้วก็โหวดเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับบทเพลง นะครับ บทเพลงของภาคอีสานก็จะมีลำเต้ยนะครับ เช่นยกตัวอย่างเช่น แบบนี้นะครับ คนร้องก็จะร้อง ต่อไปบทเพลงลำเพลินนะครับ เพลงลำเพลินก็จะเป่า หรือร้อง ครับคนร้องก็จะร้องไปเรื่อยนะครับเขาเรียกว่าลำเพลินนะครับ อาจจะไม่ร้องก็ได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเพลงหมอลำนะครับหมอลำเรื่องและหมอลำกร หมอลำเรื่องก็จะเป็นการแต่งตัวแบบลิเก แต่ก็ร้องเล่น แบบภาษาอีสานอาจจะมีเพลงลูกทุ่งเข้ามาประกอบด้วยนะครับมีจังหวะที่สนุกสนาน เล่นตั้งแต่หัวค่ำถึงแจ้งเลยกันทีเดียวนะครับ แล้วก็ หมอลำ ต่อกรนะครับก็มีแคนหนึ่งเต้า นะครับแล้วก็มีคนร้องอย่างน้อยหนึ่งคนถึงสองคนนะครับ แล้วก็มีกองทอมชิงฉาบด้วยก็ได้ ถ้าไม่มีก็อาจจะมีแต่คนร้องกับหมอแคนนะครับ ต่อไปเป็นบทเพลงกันตรึมนะครับ บทเพลงกันตรึมเป็นการละเล่นของ เอ่อคน ภาคอีสานใต้นะครับเช่นสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ สามจังหวัดนี้ เขาพูดภาษาเขมรและ มีการเล่นกันตรึมกันนะครับ เครื่องดนตรีก็จะมี ซอกันตรึมแล้วก็ มีกลอง มีการขับร้องภาษาเขมร นะครับ ต่อไปเรามาดูภาพรวมกันนะครับซึ่งคุณครูได้สรุปแผนภาพไว้ดังนี้ ดนตรีกับประเพณีท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ประเพณีท้องถิ่น คือประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีผูกเสี่ยว ประเพณีแห่ผีตาโขน ประเพณีไหลเรือไฟ ประเพณีบุญบั้งไฟ ส่วนบทบาทของดนตรีก็คือสร้างความสนุกสนานคึกคักให้กับงาน เครื่องดนตรีก็มีพิณ แคน โปงลาง บูด บทเพลง มีลำเต้ย ลำเพลิน หมอลำ กันตรึม ต่อไปเราจะมาสรุปความรู้ดังนี้นะครับ ดนตรีกับประเพณีท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้านที่เน้นความคึกคักสนุกสนาน ทำให้ประเพณีนั้นน่าประทับใจมากขึ้น ชาวไทยทุกคนควรร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานให้คงคู่ชาติไทยตลอดไป ต่อไปมาดูใบงานที่ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ เรื่องดนตรีกับประเพณีท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ตัวชี้วัด ส สองจุดสอง ป ห้า ข้อ หนึ่ง และ ส สองจุดสอง ป ห้า ข้อ สอง เพื่อนครูสามารถปริ้นใบงานแจกนักเรียนได้นะครับ โดย ไปที่ คำอธิบาย ใต้คลิปนี้นะครับ ผมก็จะวางลิงก์ไว้ให้ คุณครูก็ไปกดตามลิงก์นะครับ แล้วจะ เข้าไปใน Google Drive จากนั้นก็เข้าไปหาคำว่า ใบงานนะครับ คุณครูก็โหลดแล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขเล็กน้อย แล้วค่อยปริ้นแจกนักเรียนนะครับ ส่วนนักเรียนที่อยู่บ้านนะครับ นักเรียนสามารถจดตามได้เลยนะครับ มาดูใบงานกันต่อนะครับ ก่อนอื่นให้นักเรียนเขียนชื่อ เลขที่ชั้นวันที่ คำชี้แจงเขาบอกว่า สังเกตภาพ วงดนตรีพื้นบ้านแล้วตอบคำถาม เขาเรียกว่าวงโปงลางนะครับ ข้อหนึ่งจากภาพเป็นวงดนตรีพื้นบ้านภาค แล้วก็ตอบคำถามนะครับ ข้อสองเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงในภาพประกอบด้วย มีอะไรบ้างนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่าเสียงของเครื่องดนตรีในภาพที่นักเรียนชอบมากที่สุดคือ อาจจะยกตัวอย่างแคนนะครับ เพราะว่ามีข้างข้างล่างมีคำถามต่ออีกนะครับว่าเพราะว่า อาจจะบอกว่าเสียงแหลมไพเราะ ฟังแล้วสนุกสนาน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อนักเรียนลอกเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วให้นักเรียนไปส่งคุณครูที่โรงเรียนของตนเองนะครับ ส่งกับคุณครูที่สอนดนตรี สุดท้ายท้ายสุดนะครับเรามาแสดงความคิดเห็นกันดีกว่า คำถามมีดังนี้ นักเรียนต้องการเข้าร่วมประเพณีท้องถิ่นใดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุด เพราะอะไร อีกครั้งนะครับนักเรียนต้องการเข้าร่วมประเพณีท้องถิ่นใดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุดเพราะอะไร นักเรียนสามารถตอบคำถามได้ที่ ช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง คลิปวิดีโอนี้นะครับ พิมพ์ตอบคำถาม พิมพ์ชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่และโรงเรียนเพียงเท่านี้กิจกรรมวิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนครูและนักเรียน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ